สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราพามาดูธรรมชาตินะคะมามาดูต้นไม้นะคะ นี่นะคะ มังกรคาบ เขาเรียกว่า ต้นมังกรคาบแก้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ออกดอกแล้วด้วยออกเยอะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ธรรมชาตินะคะ จะออกเป็นสีสวยนะคะ จะออกเป็นกลมๆสีแล้วก็ฟังเสียงน้ำนะคะ น้ำไหลนะคะมันฟังธรรมชาติ ทางด้านนู้นมันอยู่ตรงมันคือมันเข้าไปเองทางด้านนู้นนะคะ ต้นไม้ ค่ะมังกรคาบแก้ว นี่เดี๋ยวเอาออกมากลัวใบมันร่วงนะคะแต่มันจะจะเลื้อยไปเองนะ นี่นะคะ ให้มาดูต้นไม้นะคะ นี่นะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ ก็ใหญ่ๆนี่นะคะ สวยไหมคะ ต้นไม้ นี่ค่ะเขาจะเขาจะเลื้อยเลื้อยยาวนะคะ ยาวไปแบบนี้นะคะ ไปอยู่ทางด้านนี้นะคะ ที่เราเห็นเห็นนะคะ นี่นะคะ เห็น ค่ะแล้วก็มาอันนี้นะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ นี่นะคะ มังกรคาบแก้ว ต้นนะคะ ต้นมังกรคาบแก้ว นี่นะคะดอกดอกก็จะออกนะคะ เป็นสีขาวมีแดงตรงกลางอย่างที่เห็นเห็นนี่นะคะ อันนี้เราพาดูธรรมชาตินะคะ ต้นไม้ เพื่อความผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะปลูกต้นไม้รอบบ้านนะคะ นี่ก็ เป็นลักษณะนี้เลยจ้ะ นี่เราจะดูข้างนี้ก็ได้เนาะ นี่นะคะ ดอกไม้แล้วก็นี่ต้น ค่ะ เราจะปลูกตามข้างขวานะคะ ให้ใบออกมาสวยๆนะคะ ดูให้บ้านเราสดชื่นนะคะ นี่ตอนนี้อากาศเย็นมากนะคะ อากาศเย็นมากไอ้นี่ราก เขาก็จะออกอีกนะ นี่เราปลูกในกระถางนะคะ เราปลูกในกระถางนะคะ เดี๋ยวพามาดูต้นไม้นะคะ ที่เป็นผักคะน้ากำลังขึ้นนะคะ อันนี้ดู นี่นะคะ มังกรคาบแก้ว นะคะสีสวยนะคะก็จะออกเป็นช่วงๆค่ะ นี่ค่ะ น้องแมวน้องแมว นี่นะคะ ก็จะมาดูนี่อันนี้เป็น กล้วยไม้นะคะแต่ไม่ยังไม่มีลูกเลย กล้วยไม้นะคะยังไม่มีลูก ดูธรรมชาติไปเพลินๆก่อนแล้วกันนะ อันนี้จะเป็น เอ่อตอไม้นะคะเพราะว่ากล้วยไม้นี่ก็จะเลื้อยมาอยู่ตรงนี้แล้วแต่ยังไม่ออกดอกนะคะ ยังไม่ออกดอก พามาชมต้นไม้นะคะ ดูเพลินๆนะคะ ให้ดูสดชื่น ฟังเสียงน้ำไหลไปพลางๆด้วยนะคะ มาโตดูต้นผักคะน้ากำลังขึ้นนะคะ นี่นะคะ นี่คือผัก ผักคะน้าจ้ากำลังขึ้นนะคะ แต่รดน้ำเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะคะ ผักคะน้าขึ้นเต็มเลยจ้านี่นะคะ นี่ค่ะ แต่อย่าให้แฉะมากนะคะแฉะมากเดี๋ยวมันตาย นี่ขึ้น ขึ้นเรียงกันเลยนะคะ ขึ้นอยู่บนถังนะคะ นี่เขาลงใหม่นะคะ เอาอากาศเย็นมันจะขึ้นดี นี่ค่ะ นี่นี่นะคะผักคะน้า อันนี้คือผักคะน้านะคะกำลังขึ้นต้นอ่อนเลยจ้ะขึ้นเยอะไหม ขึ้นเยอะเลยค่ะ ขึ้นเยอะเลยนะคะ ผักคะน้าเราขึ้นเยอะตอนนี้ต้นมันก็ ตายหมดแล้ว นะคะเราก็เลยเพาะ ในถังนี้นะคะเป็นถังพลาสติกนะคะเราเอามาเพาะเนี่ยถังแบบนี้ธรรมดาเนี่ยค่ะคู่กับยางรถนะคะ ยางรถนะคะ นี่นะคะ ชมธรรมชาติในบ้านแล้วกันนะ นี่ ผักคะน้า ต้นไม้ใบหญ้า นั่นหอยโข่งนะคะหอยยังมีเต็มเลย นี่ค่ะหอย นี่นะคะหอยนะคะมันขึ้นเองนะคะมันขึ้นอ่ะทางด้านนู้นก็เป็นเยอะแยะเลยขึ้น เป็นหอยจุ๊บนะคะจะอยู่ในนี้นะคะทั้งหอยจุ๊บหอยใหญ่ นะคะ นี่นะคะนี่ที่เราเห็นเห็นนี่นะคะ อืม นี่นะคะนี่ตรงนี้เลยค่ะเห็น ชัดนี่นะคะ มันมีเลี้ยงทุกอย่างนะ มีทั้งไก่ธรรมชาติ นี่นะคะน้ำ มาดู ธรรมชาติหมดเนาะ มีปลาตัวเล็กๆปลาใหญ่มันอยู่ข้างล่าง นะคะ น่าไปได้ เสียไก่ไหม ไก่ อันนี้มันใบหูเสือนะคะ เนี่ยเด็กกินทุกวันนะคะใบหูเสือแก้ไอแก้เจ็บคอนะคะ กินดีมากเลย ฆ่าเชื้อข้างในลำคอได้นะคะกินวันทีนึงก็สี่ห้าใบนะคะเด็ดจากต้นเนี่ยแหละเอามา เอามากินนะคะมาเคี้ยวกินอันนี้ก็เด็ดไปแล้วกินตอนเช้านะคะสี่ใบสมมติเราจะไอใช่ไหม ระคายคอ ไอไอค่ะระคายคอเนี่ย ก็กินใบนี้นะคะ นี่แมงแมงแมงมันกัดกินไปเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เนี่ยกินใบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะเด็ดทีละใบเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็ดจะเอาไปทานนะคะเอาไปเคี้ยวนะคะถ้ามันเป็นหวัดหรืออะไรมันก็ จะเบา เนี่ยเด็ดแบบนี้นะคะกินแบบนี้ดิบๆนี่เลยนะคะไปล้างก่อนแต่ของเราก็ปลอด สารเชื้อนะคะ ไม่มีพิษมีภัยนะคะ ปลามันจะกระโดด นี่ค่ะปลามันกระโดด ให้ดูธรรมชาติจ้า นู่นเลย ไปทางด้านนู้นเลยนะคะ มองมองไปเรื่อยๆนะคะ มีรถขายของขายอะไรมามาเรื่อยๆค่ะต้นโยงต้นหญ้าเราไม่ดึงไม่ดึงทิ้งนะเราปล่อยให้เป็นแบบธรรมชาติไปนะคะ นี่แล้วก็ มาดูชมใบหูเสือเรานะ เดี๋ยวเด็ดไปทานนะคะเด็ดใบนี้นะคะ เขาขายของอ่ะก๋วยเตี๋ยว อันนี้เนี่ยค่ะใบหูเสือนะคะจำไว้นี่ใบหูเสือนะคะทานได้แก้ คอเจ็บแก้เป็นหวัด ระคายคอไอนี่ใบนี้นะคะจำไว้เลยค่ะ ทานได้ นี่ทานทุกวันนะคะ รู้สึกว่าคอจะแสบหรือระคายคอก็ทานเนี่ยเคี้ยวนะเคี้ยวแบบเคี้ยวเหมือนแล้วก็เคี้ยวผักอะไรนะคะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ค่ะ ขอจบคลิปสั้นๆนี้ไว้แค่นี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ